Kick.
สวัสดีครับพบกับช่อง TAEZA Channel ครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับหายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะครับเพื่อนๆน้องๆหนูๆก็ป้องกันตัวเองให้ดีนะครับก่อนจะออกจากบ้านทุกครั้งนะครับ สวมหน้ากากอนามัยครับพร้อมกับพกแอลกอฮอล์ไปด้วยครับถ้าใครมีครับ วันนี้ครับพี่จะมาทำ challenge ช่วงโควิดนะครับพี่จะมาเล่นกับบอทหกดาวโดยที่พี่จะใช้ทีมผู้รักษาประตูครับ ถ้าเกิดว่าพี่ใช้ตัวธรรมดาเดี๋ยวก็จะหาว่าพี่เก่งเกินไปครับอ้าว วันนี้พี่จะมาใช้แต่ทีมผู้รักษาประตูครับมีแต่ผู้รักษาประตูทั้งนั้นเลยครับนำทีมโดย เด เค อาร์ ครับอ่า ผู้รักษาประตูทั้งทีมของเราจะ สู้กับบอทระดับหกดาว ไหวปะวะ ไม่ไหวก็ต้องไหวครับเดี๋ยวขอลองดูสักตั้งครับนี่ครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำตามนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยเล่นแล้ว พี่ก็จะบอกว่าบอทหกดาวนี่ไม่ใช่ระดับง่ายๆนะครับ ใครที่เล่นแล้วนี่โอ้ย ต้องทำใจนิดนึงครับบอทระดับนี้แล้วก็ใช้ทีมผู้รักษาประตูระดับนี้ ต้องความสามารถจริงๆครับเรียกว่าเก่งอ่ะแถวบ้านเรียกว่าเก่งอ่ะ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวพี่จะไป เจอเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในเลยเจอกับทีมอะไรวะเนี่ย นิวคาสเซิล ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปเปลี่ยนให้เสียเวลาครับเออเวลานั้นมีค่าเสมอ บอกไว้ก่อนนะครับพี่เล่นเองครับเออไม่ได้ใช้ใครมาเล่นให้ครับแต่เพื่อนๆหลายคนนะครับที่ดูหรือที่ไม่ได้เล่นก็อาจจะไม่เข้าใจว่า
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
เล่นกับบอท แล้ว หาว่าโกงครับ
It doesn't get a whole lot better than this.
เออ พี่อ่ะ พี่ โกงอ่ะ เออบอทใครก็เล่นได้อ่อนอ่ะ
Are utopian.
อยากให้น้องๆลองมาเล่นดูนะครับว่า
The sky is blue
ไอ้บอทหกดาวเนี่ยมันจะ
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
เก่งหรือ เปล่าครับ แต่ ถ้าใครที่เล่นใหม่ๆนี่พี่ก็บอกได้เลยว่าโทรศัพท์นี่ก็ต้องมีแตกกันบ้างครับ อ่าแล้วเคลียร์เลยครับโอ้เสียเวลามากมายครับอ่าจัดไป
Truly, this is pristine. The expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
เออไป โอ้โห ออกเลยงั้น นะ เออ
They know it means so much, and they
เดี๋ยวต้องใช้สมาธินิด
also experience between them a great sense of privilege
นึงนะครับถ้าเกิด ว่าผ้าอะไรวะ
at uh, being able
ภาคไม่ทันพูดไม่ทันก็ขออภัยด้วยครับพี่ต้องใช้สมาธิในการเล่นหน่อยเออกูตัวเออดีมากกันเนี่ยส่งไปเราไม่ต้องรีบ
to attend this most special This is a very, very impressive venue.
เอ อชิวชิวชิว ชิว
Quite a sight to behold.
ชิวชิวดีมากไปไปไปดิหนู
Underway here pretty promptly.
ส่งดิเออ
So Jim, Would you identify as the key man in this fixture?
ความเร็วเรา ไม่ได้อยู่แล้วเราต้องอาศัยครองบอลเรา
Yeah, Gigi Buffon.
เออ
I doubt there's a more experienced goalkeeper out there, Peter, having played at the top level
ไป โอ้ไม่ได้ บอลเลย บอล อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
since his teenage years.
เออ
I think he's going to be a real calming presence between the sticks, and
ดีคาเป้ ลงไป โอ้นาน่าโอ้นาน่า
I'd expect him to give
เออดีส่ง ไป
the whole team a real lift.
โอ้นาบาสเดเกอาครับ
Yes, he'd be my pick too.
ไม่ได้วะ
Now,
มันดักบอลได้หมดเลยนี่
how they get the best out of him.
วะเนี่ย เอ่อข้อเสียเปรียบแล้วว่าไอ้ผู้รักษาประตูเรานั้นเนี่ยมันไม่มีความเร็วเลยอ่ะเอ
Danny Rose plays it forward.
อ มึงเล่นอะไรกันวะฮะมึงจะเล่นลูกโยนอย่างเดียวเลยไงฮะไปดิเออนะ เออทำทางหน่อยเด็กอาสวยงามลูกนี้เป็นไงลูกนี้เป็นไงลูกนี้ลูกนี้เป็นไงโอ้โห ไม่ต้องใช้แล้วกองหน้าเป็นยังไง อืมโอ้โหเดกอายิงสุดยอดลูกนี้ สุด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 
Beautifully dispatched.
ดูภาพช้าทีเป็นไง
There's no
เดกอาจับลูกนี้พลิกล็อกหนึ่งทียิงไปเต็มข้อโอ้โหเสียบเสาเข้าไปเลยครับ
Instinctively
โอ้บอทหกดาว
square.
หรือบอทหนึ่งดาววะ
Didn't need to waste any time waiting things up.
เลือกผิดปะวะ
That's a cracking goal.
นั่นแน่ ไม่มีใครไม่มีใครชมก็ชมตัวเองครับ
Deadlock broken.
เออ
It's one nil.
ภาพเป็นอะไรวะ เออเออใจเย็นใจเย็นเราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเออเราครองบอล
And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
เรา เราไม่มีความเร็วครับแต่เราอาศัยครองบอลอ่ะไปส่งไปพวกพวกรออยู่นะบาสส่งไปเด็กอาไม้ก็
Navas.
เติมหน่อยดิเออ
Hardly anything between the sides.
นี่ความเร็วเราไม่มีไม่
Score is one nil.
สามเหลี่ยมนี้เออเอ้ยคอยที่สามเหลี่ยมนาบาสลูกนี้ นาบาสตามมายิงลูกที่สอง
Off his back.
สุดยอดโอ้โห เป็นไงครับทีมทีมผู้รักษาประตูเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาทีมที่เอ่อมีตัวจริงลงจะเป็นยังไงวะคงไม่ต่ำกว่าสิบลูกอะสงสัยอะอันนี้แค่บะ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 
Manchester United two-goal lead.
เราก็ไม่อยากจะโชว์มากนะเดี๋ยวเราแพ้ขึ้นมาแล้วมันจะ
On in.
พูดไม่ออกนะเว้ย
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
ไปเป็นไรก็ไปดิมึง จะไปไหนแล้วเฮ้ย
There could be more on the way.
เฮ้ยหลัง หลัง หลังไปไหนแล้วอืมดีสุดยอดโอ้โหส่งอะไรกันวะน่ะ
Unable to make it happen for all his good intentions.
เฮ้ยอย่าอย่าล้นอย่า ล้นเออเอออย่าล้นส่งไปโอ้แล้วนะส่งไปเด็กอะโอ้โห กลางไม่ผ่านไปไหนเลยกลางนี่ติดตลอดเลยวะ
Fernandez.
โยนอีกแล้วโอ้โหไอ้
Towards the front line. Courtois wins it back.
ไอ้ ไอ้ ไม่ไม่มีคำพูดครับดีเออพิกฟอร์ดพิกฟอร์ดได้บอลวิ่งไปเดกอาอยู่หน้าส่งไปดิส่งไปพวกวิ่งเติมหน่อยดิวะเออไม่เติมวะให้เขาสกัดได้ไง
Fernandez.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่งมันแย่งมันอือไอ้เหี้ยเอ้ยโดนแล้วกูโดนแล้วมั้งอืมโดนแล้วมั้ง
Almiron. Gale.
โดนแล้วมั้งเอ้ยกูตัวกูตัวเออดีมากต้องเข้าสองอย่างนั้นเนี่ยไปเลยครับเป้ไปคาเป้เออล็อกหนึ่งทีหนึ่งทีเล็กน้อยหลอกหลอกหลอกล่อหลอกล่อไปดิส่งดิพวกเออโอ้นั่นน่ะเดกาไปเออเติมหน่อยปีครับปีเออดีมากไปดิ speed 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 speed
He's making good use of his strength there.
Refuses to be out-muscled.
สปีด สปีด ถ้าสายเกนเปิดมุมดีป่ะวะนะ สวยงามซ้ายไปหน่อยนาบัตนาบัตมงโอ้มงมงหรือยอดวะนะ
Certainly could have and should have made more of that.
มีการ โวยเพื่อนโวยดูภาพช้านี้โอ้มงหรือยอด บอลเรานำอยู่ไม่ต้องรีบบอลเรานำอยู่จะจบครึ่งแรกแล้วเออความเร็วเราไม่ได้แต่ขอทักษะการครองบอลแล้วกันเออดีมาก โอนานาโอนานาโอนานาทันไหมนะโอ้โห เอ้ยเฮ้ยเออดีโอ้โห เฮ้ย ดีเออ
Cuts it out.
อย่าให้เขาได้ดิวะส่งบอลพลาดตลอดโอ้ จบครึ่งแรกไปแล้ว
The first forty-five minutes. Manchester United are two one
เรานำอยู่สองประตูต่อศูนย์โอ้ลำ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 หกดาวป่ะวะมีเก่งกว่านี้ป่ะบอทอะ
every shape nice. Here at half-time.
สักเจ็ดดาวแปดดาว ครึ่งหลังเว้ยอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
Start the second half.
มา โอ้โหโอโยนอีกแล้วโยนนี้ก็เสร็จอืมกู ตัว
He's made sure that that won't get through.
โอ้เริ่มอืดเริ่มอืดพิกฟอร์ดพิกฟอร์ดพิกฟอร์ดอืดนั่นเลยครับตามหน่อยพิกฟ
It's a promising ball.
อร์ดเอ้ยตามหน่อยเว้ยเอ้ยตามหน่อยเว้ยโอ้โหความเร็วหมดแล้วมั้งอืมความเร็ว
Yeah, it looks like a, a change of approach, and it may just freshen things up.
ยังมีนะยังมีบุฟฟอนอยู่เออ ดีมากไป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 สวย ส่งไปเออขาเป้ส่งไปเลยสวยงามเพื่อนอยู่หน้า ติดเฮ้ยเริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้วไอ้เอ้ยเออดีดีดีกูตัว
Come to nothing.
สวยงามเออบุฟฟอน ดี เติมหน่อยพวกเออไปเลยขึ้นบนไป วิ่งไปดิวิ่งไปดิเอ้จี้ไปดิส่งกลางเดเกอาไปดิโอ้โหส่งบอลพลาดตลอดเลย อะไรวะครึ่งหลังเริ่มจะสงสัยค่าพลังจะไม่ไหวแล้วเอ้ยหลุดแล้วแย่งมันอือแย่งมันอืออย่าให้ไปอย่าให้ไปสองตัวเอ้ยส่งกลับไปทำไมเออดีค่อยๆส่งเออคองบอลคองบอลเน้นคองบอลเออส่งบอลคองบอลเออจัดไปเออไปล้อไปล้อไปล้อไปวิ่งไปส่งเลยล้อส่งเลยแล้วอื้อสกัด อะไรวะส่งอะไรวะติดตลอดหรือวะฮะ
Again, they run up against stubborn defending.
อืม ส่งไปดิหืม เกี่ยวกาดเริ่มเกี่ยวกาดส่งไปส่งให้พวกไปอืมดีงามเติมนี่เด็กอะเอาหน่อยเด็กอะ
Well weighted, and he's cut it out.
ความเร็วกูไม่ได้นี่หว่า อื
Federico Fernandez gets it forward.
โยนอีกแล้วกูตัวกูตัวมงไปดิโอนานาโอนานาสวยงาม พิกฟอร์ดทำไงส่งให้เพื่อนไป
Keylor Navas,
นาบัสนาบัสเออเดกอา เดกอายืนว่างทำโอ้โห
across on the score sheet.
ยืนทำอะไรวะเนี่ยสวยงามเออนั่นแหละโอนานาอืมสวงเอ้ยอืมไปดิ โยนนี่ก็ว่าโยนโยนลูกนี้ต้องโยน เฮ้ยจะหมดครึ่งหลังแล้วนะเว้ย
Goalkeeper's ball.
รู้สึกว่ากำลังจะถดถอยกันแล้วนะเว้ยเออสวยงามตัดลูก
Denied a chance to develop any rhythm in the passing department.
นี้ได้ เฮ้ย ไม่ไหวมั้งเอ้ยไม่ไหวมั้งแทงลูกนี้ไปเฮ้ยเอาเลย จี้นะจี้โอ้โหสปีดเอ้ยเอ้ยเอ้ย จนได้กู โอ้ยความอึดไม่มีเลย
That is about as cool as they come.
ข้อเสียของทีมผู้ รักษาประตูล้วนก็คือว่าความอึด
He picked his expert. Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things.
ตอนท้าย เกมนี่เราจะ สู้บอทแทบไม่ได้เลยนะเนี่ย
Just put your foot through it and That was a good example.
สองหนึ่งก็ยังนำอยู่เว้ยเออครองบอลดี
Great contact, and the keeper had very little chance.
กว่า เน้นครองบอลครับเน้นครองบอล มาดิค รับมาดิ
We have got ourselves a game here.
ครับ มา ดิโอ้ยไอ้เหี้ยติดเลยเฮ้ย
I think they've done so well to get back in it, but it's important now that they don't become over-eager in chasing another.
เฮ้ย เฮ้ยสกัดไว้เออ ดีกันไว้กันมันไว้อย่าให้มันไปเฮ้ยมัน โยน
They only need one more chance.
มงไปดิ มงไปมงไปดิ
Patience is key.
ดีสวยงามโอ้นั่นน่ะเออนาบาสไปเออเติมหน่อยดิแกสวยงามแทงไปเลยแทงรู้ช่องไปอือไอ้
Very well to intervene.
ปีกไม่เติมวะ อือหือคาเป้คา เป้คาเป้จี้
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
ไม่ทันแล้ว เฮ้ยอีก สิบอีกเจ็ด นาทีเจ็ดนาทีสุดท้าย
but will they?
กูตัวดันไว้ กูตัวดันไว้อือกูตัวดันไว้ดีมันต้องอย่างนี้ดิวะอืมเอาหน่อยเว้ย ฮึกเหิมหน่อยฮึกเหิมหน่อยเออคาเป้ไป
Gets the throw, that's well read.
สวยงามส่งไปเด็กอาวิ่งไป เลยสวยงาม
It remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue the situation.
ติด ส้นอะไรติด ส้นอะไร ของมึง ฮึ ส่งไป
It needs to be any time now, really.
มองไว้ กูตัวไปโอ้นั่นนะโอ้โหสกัดเลยถ่ายไซเก้นถ่ายไซเก้นส่งไปก่อนส่งขึ้นไปก่อนดีมาก
That interception really averts the danger.
ภาพเป็นอะไรวะทำไมกระตุกเออคาเป้ไว้คาเป้ยาเป้ วิ่งไปเออ
Time running out, they have to get the ball in the penalty box, and if it means a long punt, then so be it.
เอาหน่อยเอาหน่อยคาเป้ส่งไป เด็กยาเด็กยา อยู่เลย
They've got to give themselves a chance.
นาบาสนาบาสเติมหน่อยเออ ส่งให้นาบาสนาบาสเติมเออหือจังหวะนี้เป็นไงจังหวะนี้จังหวะนี้นาบาสยิงไป ประตูชัยครับประตูนำครับสามประตูต่อหนึ่งครับ จะเอาอะไรมาสู้ครับกับทีมโกระดับซุป
And surely that does it! Perfect time,
เปอร์สตาร์ขนาดนี้วะ
decisive strike. He does it all with an air of efficiency and simplicity.
โอ้เป็น ไง ลูกจบ สกอร์สวยงามมากครับ จังหวะนี้
Well, that's excellent composure because the keeper put as much pressure on as he could by not committing sooner.
ดูภาพช้าย้ำกันมา อีกครั้ง ทด เวลาแค่ กี่นาทีวะสองนาทีครับแค่นี้ก็ โอ้ยแทบจะร้อง
And time is up. Manager heads down the tunnel, swathed in satisfaction.
สุดยอดจริงๆครับทีมผู้รักษาประตู
Before
ครับ
instructions to the world.
ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิป นี้นะครับ
Final thoughts, Jim?
ก็อยาก ให้พี่ทำอีก
Manchester United have been very impressive here, Peter.
นะครับ ก็อ่าอ่าอะไรอยู่วะ
The backbone of this team is so strong,
ให้กด ถูกใจ
and it proved to be.
กันเยอะๆนะครับรอบต่อไปครับถ้าพี่จะทำอีกพี่จะเป็นเล่น กับคนนะครับ challenge ต่อไปว่าถ้าเกิดว่าใครชอบถูกใจนะครับพี่จะทำ challenge ให้เล่นออนไลน์กับคนดูครับว่าทีมผู้รักษาประตูแล้วเล่นออนไลน์ เราจะมีความสามารถในการที่จะชนะคนได้หรือเปล่าครับ ถ้าใครอยากให้พี่ทำครับสนใจก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้คงจะไม่มีอะไรมากมายครับไว้เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ